안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของลิซ่านะครับลิซ่าจาก BLACKPINK แล้วก็ลิซ่า Money นั่นเอง ในฐานะของศิลปินเดี่ยวนะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันว่าลิซ่าของเรานั้นเนี่ยปังมากขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเดบิวต์ที่เป็นเพลง title หลักอย่างลาลิสารวมไปถึงเพลง B-side สุดปังอย่าง Money นะครับในตอนนี้เนี่ยทั้งสองเพลงนั้นก็สร้างเรื่องราวต่างๆไว้มากมาย สร้างสถิติใหม่ๆได้มากมายเช่นเดียวกันนะครับลิซ่าเนี่ยทำเอาแฟนๆภูมิใจกันมากๆเลย อย่างล่าสุดนี้นะครับลิซ่าของเรานั้นก็มีชื่อเข้าชิง ในงานประกาศรางวัลระดับโลกนะครับอย่าง MTV Video Music Awards ซึ่ง BLACKPINK ของเรานั้นเนี่ยก็เดินทางไปแสดงที่งานนี้เป็นครั้งแรกสำหรับเวทีระดับโลกในการ comeback Pink Venom กันเลยทีเดียว ทั้ง BLACKPINK แล้วก็ Lisa นะครับก็ต่างมีชื่อเข้าชิงในงานประกาศรางวัลครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยต่างมาคาดเดากัน และก็ลุ้นมากๆเลยอยากให้ Lisa นั้นสามารถคว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards ครั้งนี้ขึ้นมาให้ได้นะครับแถมในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ยังมาชวนกันเนี่ยไปปั่นวิวเพลง Money ให้กับ Lisa นะครับแล้วก็ไปปั่นวิวเพลงลาลิสาให้กับ Lisa ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ในก่อนหน้านี้นะครับ BLACKPINK เนี่ยไม่ได้มีการ comeback มาเลยมีเพียงแค่เพลง Ready for Love นะครับที่เพิ่งปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ต่อด้วย Pink Venom แฟนๆเนี่ยก็เลยอยากช่วยกันนะครับดันให้เพลงของ Lisa อย่าง Money เนี่ยสามารถเข้าไปคว้าเข้าไปชิงรางวัลในงานประกาศรางวัลครั้งนี้มาได้ เพื่อเป็นตัวแทนของด้อม BLACKPINK เป็นตัวแทนของด้อมสีชมพูดำนั่นเอง และทุกคนเนี่ยคิดว่า Lisa ของเรานั้นนะครับจะสามารถคว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards มาได้หรือเปล่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยมาคาดเดากันได้เลยนะครับในตอนนี้เนี่ยงานก็น่าจะเริ่มกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยที่คาดว่า Lisa นั้นจะสามารถคว้ารางวัลครั้งนี้มาได้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์มากน้อยขนาดไหนนะครับรวมไปถึงมาส่งกำลังใจให้กับสี่สาว BLACKPINK ในการขึ้นแสดงโชว์ในงานครั้งนี้ รวมไปถึงการชิงรางวัลนะครับแต่ว่าแค่มีชื่อเข้าชิงเนี่ยแฟนๆก็ดีใจกันมากๆแล้ว แต่ถ้าหากว่าสามารถคว้ารางวัลมาได้ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของ BLACKPINK หรือว่าในฐานะของ Lisa ศิลปินเดี่ยวก็ตามแฟนๆเนี่ยก็จะยิ่งภูมิใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับยังไงก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์คาดเดากันพร้อมกับส่งกำลังใจให้กับทั้งสี่สาวแล้วก็ Lisa ด้วยนะครับในฐานะของผู้เข้าชิงศิลปินเดี่ยว คลิปนี้เราก็แวะมาเมาส์มอยกับทุกคนเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับงาน MTV Video Music Awards หลังจากนี้ไปเนี่ยมารอติดตามกันนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ BLACKPINK ในงานครั้งนี้เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง